ข้อสามดูภาพนะคะ แล้วใช้คำศัพท์ที่เราเรียนมาในวันนี้ทั้งหมดมาลองตอบดู หนึ่งใบสองใบนะคะ明天พรุ่งนี้ จุดๆๆ我想去ฉันอยากไปที่ไหน 买ไปซื้ออะไร ในรูปนี้เราควรจะตอบว่าอะไรดีคะ
明天
下午
下午
อ่าไม่ต้องไม่ต้อง
我想去
อ่า明天下午
下午
下午
我想去
我想去
我想
ฉันอยากไปร้าน
去
商
ค้า商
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 商店
商店商店ไปซื้ออะไรคะ买
店
买
买
杯
杯子杯子
杯子เอ่อ买杯子นะคะพรุ่งนี้下午ตอนบ่าย明天下午我想去商店ฉันอยากไปร้านค้า买杯子ซื้อแก้วน้ำค่ะพรุ่งนี้นะตอนบ่ายจะไปร้านค้าอยากไปร้านค้าไปซื้อแก้วน้ำมาดูภาพที่สองเขาบอกว่า今天我想吃อยากกินอะไรเอ่ยอาหารจีนใช่ไหมคะ
中国菜
อ่าจงกัว
我
菜
ใช่
中国菜นะคะ今天วันนี้我想吃ฉันอยากกิน中国菜อาหารจีนรูปต่อไปกำลังอ่านหนังสือใช่ไหมคะรูปต่อไปเขาบอก下午我想去ฉันอยากไปไหนไปขั้นสมอตอบว่าอะไรดีคะ
ไป
ไปไหนดีไปโรงเรียนใช่ไหมคะไปอ่านหนังสือเพราะฉะนั้นเราก็จะตอบว่า下午我想去学校อยากไปโรงเรียน我想去学校ไป看书ใช่ไหมคะ看书我想去学校อยากไปโรงเรียนไป看书อ่านหนังสือเอาละ
โรงเรียน
price ราคานะ你好请问มาแล้วขอถามหน่อยค่ะ请问这个杯子ท้ายประโยคควรจะเป็นคำว่าอะไรคะราคาเท่าไหร่
多少钱？
ถูกต้องตัว少钱多少钱请问这个杯子แก้วน้ำใบนี้多少钱ราคาเท่าไหร่ อินนะคะวันก่อนเสียงหนึ่งเสียงหนึ่งไปละเสียงสองกับเสียงต่างๆต่อไปวันนี้มาดูเสียงสามบ้าง สามบวกหนึ่ง สามบวกสอง สามอันนี้สอง ขอสามบวกสามเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องถอยไปเสียงหนึ่งถูกไหมคะ ถอยเป็นสองบวกสามค่ะแล้วก็เป็นไงสามบวกสี่นะคะ
สี่
ดูอย่างตัวนี้ค่ะ手机手机มือถือค่ะ
手机
โสแล้วก็จือโอจัวจัวใช่ไหมคะจัวจัวจัว
จัว จัว
手镯
โชจัว โช
手镯นะ手镯กำไลข้อมือนะ手镯手表เห็นไหมคะโชกับเปี่ยวเป็นโชเปี่ยว นาฬิกาข้อมือ 手套手套ถุงมือ เห็นอะไรคะ เห็นโซหมดเลยใช่ไหมคะโซโซโซ ตัวหนังสือตัวนี้เขียนแบบนี้นะตึ๊ด อี อาร์ สาม ชื่อ โอ โชโส นะคะแปลว่ามออือมือค่ะโส我的手มือของฉัน你的手มือของเธอ老师的手มือของ老师มือถือใช้ว่า手机เสียงสามกับหนึ่ง手机นะคะ นับกำไลข้อมือ手镯手镯นะนาฬิกาข้อมือโซเปี่ยวนี่แหละแต่อ่านใหม่เป็นโซเปี่ยว
手表。
โซเปี่ยวถุงมือโซเท่าโซเท่านะคะ ค่ะเรามาอ่านกันดู อันนี้เหมือนเดิมค่ะสาม หนึ่งกับสามต่างๆนะแถวที่หนึ่งใช่ไหมคะ สามกับหนึ่ง ลองดูกัน เลอเอาเราเหลา ชื่อชื่อเหล่าชื่อใช่ไหมคะ เหล่าชื่อ มอเอเม เมเม美每天每天เฮอไอไฮหาย海边海边อีอี已经已经อันนี้สามหนึ่งผ่านไปต่อไปเป็นสามกับสองนะคะ老人อ่ะ人人ใช่ไหมคะ老人每年海绵以前อ่ะ老人每年海绵以前ต่อไปมาดูตรงนี้กันเอาละเสียงสามบวกสามถอยไปเสียงหนึ่งใช่ไหมคะเป็นเสียงสองอันนี้หยีกับสานเป็นหยีสานเหมยกับหาวเหมยหาวสีกับเจ้าสีเจ้าเปียวกับเยียนเปียวเยียนอ่าเราชื่ออ่านอีกทีนะ雨伞美好洗澡表演有用美丽感谢表现นะตรงนี้มาถึงการเขียนแล้วฮั่นจื่อวันนี้ค่ะย่นชื่อตูถีจื่อมารู้จักตัวหนังสือเดี่ยวอีกตัวหนึ่งค่ะอีกหลายตัวเลยตัวนี้อ่านว่าเสาเห็นไหมคะโดยตัวมันเองเป็นเสียงสามนะเสาเวลามันเพ่ยเวลามันประกอบเข้ากับคำว่าตัวข้างหลังมันกลายเป็นไม่มีวรรณยุกต์กำกับเป็นเสียงเบาตัวเสานะคะตัวตัวมันจริงๆเนี่ยอ่านว่าเสานะเล็กๆน้อยๆเห็นไหมคะเป็นจุดๆๆๆมาพัฒนาการตัวหนังสือผลสุดท้ายออกเป็นเช่นนี้ อี เอ ซานแล้วก็ซื่อนะคะอ่านว่าเสาต่อไปเก้อค่ะเก้อบอกว่าลักษณะนามของบุคคลใช่ไหมคะเก้อก็เขียนข้างบนก่อนค่ะเหมือนคำว่าเหยินกับเลขหนึ่งเนาะ อี อา ซานนะคะเก้อเก้อมาดูตัวนี้ต่อไปฮั่นจื้อเจียโก้ฮั่นจื้อเจียโก้ก็คือองค์ประกอบของตัวอักษรจีนนะเมื่อวานเราเรียนแบบนี้ใช่ไหมคะเรียนแบบสองฝั่งมีซ้ายกับขวาเช่นคำว่าหนีใช่ไหมมีตรงนี้ตัวตรงนี้ตัวแล้วก็มีอีกเป็นแบบสามใช่ไหมคะเมื่อวาน
你好。
เมื่อวานเราเรียนแบบสามอีกมีคำว่าจั่วใช่ไหมคะหนึ่งสองสามแบบสามสามขั้นอย่างนี้ตึก อ่าทีนี้วันนี้มาใหม่ค่ะมาเพิ่มเติมมีแบบข้างบนกับข้างล่างค่ะข้างบนกับข้างล่างตัวหนังสือแบ่งกันสร้างเซี่ยเจียโก้บนล่างอย่างเช่นแบ่งข้างบนตัวนี้กับข้างล่างตัวหนึ่งนะคะตัวนี้อ่านว่าชื่อใช่ไหมคะ เป็นใช่คะ你是哪国人我是泰国人是ตัวนี้นะคะเป็นหรือคือแล้วก็ตัวนี้ค่ะป้าคุณพ่อป้าปะ ข้างบนมีหนวดใช่ไหมแล้วก็ข้างล่างเป็นตัวนี้นะคะต่อไปก็เป็นแบบข้างบนตรงกลางแล้วก็ข้างล่างนะเป็นแบบสามสเต็ปแบบนี้ อืดอืดอืดนะอันนี้เมื่อกี้ข้างบน อืดกับอืด ชั้นบนกับชั้นล่างอันนี้เป็นสามชั้นอ่าเช่นหมวดนี้ค่ะมีหนึ่งสองแล้วก็สามนะตรงนี้นะหนึ่งสองสามแยกออกมาชั้นบนเป็นอย่างนี้ค่ะ อันนี้เราเรียกว่าหมวดหญ้าตัวหนังสือที่มี มีหัวเป็นขีดๆแบบนี้คือจะเกี่ยวกับพืชพันธุ์ต่างๆสารพัดอย่าง ตัวตรงกลางมันเป็นตัวนี้ค่ะ คล้ายๆเหยินใช่ไหมคะ และตัวข้างล่างก็เป็นตัวนี้ค่ะ อ่าฉาใช่ไหมคะฉาชา ต่อไปตัวนี้อ่านว่าคือเอาเกาค่ะสูง สูงสูงเลยเกาซันชิงภูเขาสูง เกาก็ประกอบด้วยข้างบนอย่างนี้ค่ะมีหลังคา แล้วก็มีปากอยู่หนึ่งอัน แล้วก็มีตัวข้างล่างมันตัวข้างล่างมันเป็นลักษณะอย่างนี้ เห็นไหมคะเป็นสาม สาม เป็นลักษณะองค์ประกอบแบบสามชั้นนะ ข้างบนตรงกลางแล้วก็ข้างล่าง ทีนี้มาดู ฮั่นจื่อเพียนผัง ตัวหนังสือที่เป็นฝั่ง การดูฝั่งตัวหนังสือเมื่อวานมีสองฝั่งจำได้อยู่ไหมคะเมื่อวานมีฝั่งที่เป็นน้ำใช่ไหมคะกับฝั่งที่เป็นคำพูดนะเมื่อวานที่เป็นสั้นสั้นเตียนสุยน้ำสามหยดแล้วก็อันนี้จะเกี่ยวข้องกับน้ำทั้งหมดอันนี้เกี่ยวข้องกับคำพูดมาดูวันนี้ค่ะอันนี้เป็นฝั่งโลหะค่ะจินจื้อผังนะจินจื้อผังฝั่งโลหะตัวหนังสือที่มีอักษรตัวนี้ ฝั่งที่เป็นตัวแบบนี้มันจะเกี่ยวข้องกับโลหะเกือบทุกอย่างเช่นจื้อเอาตัวนี้มาบวกกับคำว่าจงอ่านว่าจงเหมือนกันนะคะแปลว่านาฬิกาค่ะ จง นาฬิกาแขวนนะคะนาฬิกาพก นาฬิกาแขวนหรือนาฬิกาพวกนาฬิกาปลุกอะไรทั้งหลายแหละเรียกว่าจง ต่อไปเฉียนค่ะเงินในอดีตคนเราใช้เงินเป็นพวงๆใช่ไหมคะเงินของจีนก็เป็นเงินก้อนถูกไหมคะเป็นโลหะเป็นเงินเป็นทองเป็นอะไรแบบนี้เป็นเงินก้อนๆเป็นก้อนโลหะนะคะ ต่อไปฝั่งปากค่ะอันนี้อ่านว่าโขเนาะเราเรียนมานี่เจ้า有几口人คงจำได้โขก็เป็นฝั่งหนึ่งของตัวหนังสือด้วยเช่นกันแบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะอ่านว่าแสดงว่าเกี่ยวข้องกับปากหมดเลยนะตัวหนังสือใดๆก็แล้วแต่มีโขประกอบอยู่ด้วยเนี่ยเกี่ยวกับปากแน่นอนเช่นชื่อ กิน เฮอดื่ม ทบทวนศัพท์นะคะ มาเสียงเสียงแปลว่าคิดหรืออยากนะคะ คนนี้อยากอยากดื่มเฮาเสียงเฮอไหนฉาโอ้อยากกินชานมจังเลย ใหม่ใหม่อ่าซื้อค่ะวันนี้ค่ะช่วง 十一วันที่สิบเอ็ด
ซื้อ
สิบเอ็ดนะ ซื้อใหญ่เลย เป้จือเป้จือ
ไม่จืด
แก้วน้ำนะคะแก้วน้ำ เฉียนเฉียนเงินค่ะเงิน 商店商店ร้านค้า